สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade คลิปนี้นะครับตามมาแบบต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยแอดก็ได้ทำตัวคลิป อัปเดตตัว F นะฮะหลุดโซนบนไปนะครับ ตอนนี้ก็ JASMY นะครับก็ขึ้นหลุดโซนบนตามไปอีกตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะแอดจะขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไร นะครับ ถ้าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆดูโซนนะครับแอดจะเปิดแล้วก็ราคาก็ดิ่งนะฮะ ขยับโซนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับตัว JASMY นะครับ เราลองมาวัดกันนะฮะจากจุดที่แอด run นะครับ จากเปิดมาก็คือร่วงเลยนะฮะเอาง่ายๆ ลบมา ถ้าแอด all in จากจุดที่วัดข้างบนนะครับลงมาเนี่ยลบ 43% นะครับ แล้วราคาดีดขึ้นมาตอนนี้เนี่ย จะยังลบอยู่นะฮะลบอยู่ที่ลบ 19%ทีนี้เนี่ยมาดูว่าเปิดเป็นบอทตัวใหม่ BTD Buy The Dip นะครับ การทำกำไรโฮเหรียญเนี่ยรอบเทรดเนี่ย มันจะช่วยฟื้นพอร์ตได้มากแค่ไหนนะครับสำหรับการที่ไม่ได้ใช้ทุนสำรองในการช้อนซื้อตั้งตามนะครับ ทุนเท่าเดิมนะครับ แค่ลดลง นะฮะ โอเค เราลองมาดูนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นหลุด range เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว change เนี่ยหักกำไร 8%แล้วก็คือถ้าแอดปิดทุนตอนนี้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะจะ ขาดทุนลบ 23% นะครับ ทีนี้เรามาคิดตัว value กันก่อนดีกว่า ซึ่งตัว value เหมือนเดิมนะครับ 294 ดอลเนี่ยมันจะบวกกำไร bot profit ตรงนี้ 30 ดอลเพราะฉะนั้นวิธีคิดให้เพื่อนๆ เอา value ลบ bot profit ก่อนนะครับ แล้วมาบวก มูลค่าเหรียญในกระเป๋านะครับได้ นะครับ แต่วิธีของแอดอีกวิธีหนึ่งนะครับ กด close นะครับ เหมือนเวลาเราจะปิดบอท นะครับ เราก็จะเห็นว่าหลุดโซนบนเนี่ยจะคิดง่ายนะฮะ จะเห็นว่าดอลลาร์ที่เราจะได้มานะครับ ก็คือ 263.86 ดอลลาร์นะครับ 263.86 เดี๋ยวเรามาคิดกันนะครับ จุด86นะฮะ แล้วก็บวกกำไรในกระเป๋านะครับ ที่มีตอนนี้เป็นมูลค่าที่โฮไว้นะฮะ หลุดบนยิ่งไปไกลมูลค่ายิ่งเพิ่มนะครับ มูลค่าคิดตามจริงตอนนี้เลยก็คือ 70 ดอลลาร์นะครับ ถ้าแอดปิดทุนกลับมารวมกำไรในกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยจะได้ 333 ดอลลาร์นะครับ จุด86 นี้ไม่ต้องนับก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่าตัวเนี้ยแอดเปิดใช้ทุนเท่าไหร่นะครับวิว นะฮะ เรากดเข้าไปนะฮะ เปลี่ยนเป็นมูลค่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆจะเห็นเป็นมูลค่าเป็นเหรียญเพิ่มขึ้นนะครับ เอาเป็นมูลค่าดอลลาร์ก่อน นะฮะ ตัวนี้แอดเปิด นะครับด้วยทุน 383 ดอลลาร์นะครับ บอทตัวนี้ run มา 12 วันนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งเดือนนะครับ เทรดไปแล้ว 6,934 ครั้ง นะครับ ตอนนี้ก็หลุด range นะฮะ profit ที่ทำได้จะเห็นว่า นับ fix ไว้เป็น 8.6 8.06% นะครับ ได้เหรียญมา 1,267 JASMY นะครับ มูลค่า 30 ดอลแต่ถ้าเพื่อนๆดูในกระเป๋านะครับ จะมีทุนส่วนเกิน นะครับ และเศษเหรียญมาสะสมเห็นไหมฮะ จาก 1,200 กว่าเป็น 2,800 นะครับ มูลค่าไม่ใช่ 30 เป็น 71 นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวทีนี้เราจะมาคิดนะครับว่าจริงๆเราเนี่ยขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่นะครับ เช้งบอกลบ 22 เพราะฉะนั้นเราจะมาคิดของเราแบบจริงๆกันนะครับ รวมกำไรทุนส่วนเกินที่ปิดมานะครับ ให้เอา Value เริ่มรันบอทตั้งนะครับ 383 นะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่เราคิดกำไรไว้ละ ได้ 333 นะครับ ก็เอา 383 ตั้งแล้วลองลบดูนะครับ ถ้าลบ 22% 298 นะครับ แต่พอเรารวมแล้วเมื่อกี้มันได้ 333 เพราะฉะนั้นเราจะไล่ขึ้นมา 15% เป็นไง นะ ยังนะฮะ 15 14 333 เนี่ยฮะ แสดงว่าตอนนี้แอดปิด นะฮะ ปิดตอนนี้แอดจะขาดทุนนะครับ ลบ 13% นะครับ ไม่ใช่ 22 แบบที่เชงกล่าว เพราะว่าตัวบอท BTD Buy The Dip จะมีทุนเหรียญส่วนเกินนะครับโฮขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถ้าปิดตอนนี้สรุปนะครับ แอดจะขาดทุนอยู่ลบ 13% นะครับ ทีนี้ทำยังไงนะฮะ หลุดบนมาแบบนี้ นะครับ วิธีง่ายๆฮะ เรา ถ้าแอดคิดนะฮะ 1 คือแลกกับความสบายใจที่ทุนสำรองกับกำไรแอดไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ทุนก้อนเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่แอดจะทำต่อหลังจากนี้ก็คือการปิดและเปิดต่อตัวเหรียญเดิม ใช้เหรียญเดิมในการตั้งโซนขาย นะครับ ซึ่งก็คุ้มแล้วนะครับ ถ้าเทียบแบบว่าเราขยับทุนขายขาดทุนตามลงมา แต่เรายังเทรดเก็บเหรียญของถูกได้เพื่อเอามากู้คืนพอร์ตแบบตอนนี้เนี่ยนะฮะที่จะเปิดหลังจากนี้นะครับ เราจะมากู้เพราะตอนนี้เหมือนเทรนมันเปลี่ยนแล้วนะครับ หลุดบนมาแบบนี้นะฮะลบ 43% แต่ลบแค่ 13 แอดก็ถือว่าคุ้มค่าโดยที่ยังมีเงินสด นะฮะที่ลดลงก็จริงแต่เหรียญก็มีที่เป็นมูลค่าที่สามารถลุ้นขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปคือปิดเปิดใหม่ตามรูปแบบที่แอดบอกนะครับ ตั้งโซนใหม่ เหรียญที่มีนะฮะตั้งขายต่อเลยนะครับ ให้มันตั้ง auto ให้และเงินสดที่เหลือก็ตั้งครึ่งล่างนะครับ เหมือนเดิมเรามาทำพร้อมกันเลย นะครับแอดก็จะ close bot นะครับ ปิดแบบ cancel นะฮะก็จะได้ ดอลลาร์กลับมา 263 ดอลลาร์นะครับ เรา confirm ได้เลย นะครับ ถ้าปิดตรงนี้ไปแล้วเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถไปดูที่ history ประวัติได้นะครับ ว่าเราเปิดบอทปิดบอทตัวไหนนะครับ ตั้งค่ายังไง เราสามารถ copy ได้ นะครับ เดี๋ยวแอดพาไปดูที่ history นะฮะ เมื่อเช้าแอดก็ปิด F ไปนะฮะ เนี่ยฮะ F เนี่ยฮะ เดี๋ยวรอลีน่าสักครู่นะครับ JASMY ที่แอดปิดเมื่อสักครู่เนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้แหละฮะ เป็น history นะฮะ เรามาย้อนดูได้ นะครับ มาแล้วยังเนี่ยฮะ มาแล้ว JASMY นะครับ 12 วันนะฮะ เทรดไป 6,934 ครั้ง เรามาดูในกระเป๋านะครับ จะเห็นว่า JASMY ยังอยู่นะฮะ มูลค่าก็จะวิ่งเรื่อยๆ เพราะเราโฮไว้นะฮะ แล้วเราก็จะมี available ค่อยๆเพิ่มมา เพราะว่าเราปิดไม้ที่ JASMY มานะฮะ ทุนตรงนี้จะค่อยๆเพิ่ม พอไม้กำลังยกเลิกอยู่เราก็รอสักครู่นะครับ ให้ ตรงนี้มันนิ่งก่อนนะครับ หลังจากนิ่งแล้วเราก็จะไปเปิดบอท JASMY ต่อกัน นะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ต้องได้กลับมา 2 เท่าไหร่นะฮะ เมื่อกี้ที่เราดูใน 295 ถ้าปิดมา เช็คได้ตอนแรกนะครับ อันนี้คือคัดลอกเพื่อเปิดคู่นี้ต่อนะครับ แบบตั้งค่าแบบเดิมแต่ทีนี้เราจะใช้เหรียญที่มีนะฮะกับเงินสดที่เหลือเนี่ยมาเปิดนะครับ เรากดสวิตช์นะฮะถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าจะเป็นแบบนี้ครับ DCA S Bot Classic Combo Scalper Bot นะครับ เพื่อนๆต้องกดที่รูปไฟตรงนี้นะฮะสวิตช์เวอร์ชันก่อนเราจะเจอหัวข้อ grid นะฮะที่เขาแยกมานะครับ กดเข้าไปใน grid ก็จะเจอ 3 แบบ Flat คือ S Bot นะฮะ Buy the Dip คือ BTD ตัวใหม่นะครับ Custom คือเราวางโซนตั้งไม้ได้ แล้วก็เลือกได้ทุกบอทเลยในนั้นนะครับแอดก็จะทำแบบง่ายๆนะครับ แบบ Auto Set นะครับ คือเลือก Buy the Dip นะฮะคู่ JASMY ทุนเนี่ยแอดทบเลยนะฮะ มีเท่าไหร่ในกระเป๋าที่เหลือไว้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นเวลาแอดเลื่อนด้านล่างเนี่ย ถ้าใช้เหรียญแบบไม่ต้องซื้อเพิ่มนะฮะ ประมาณนี้ฮะ ระบบก็จะบอกว่าต้องใช้ JASMY ใน balance มีนะฮะเพียงพอ แล้วก็ทุนนะครับ ตัวจะตั้ง sell 2,800 JASMY ที่บอกนะครับ นี่ก็คือ JASMY ในกระเป๋านะครับ นับอิงมูลค่านะฮะ และเงินสด 125 ดอลจะรวมเป็น 194 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดก็จะเพิ่มตรงนี้ไปด้วยนะครับ โดยการที่ถ้าเราเพิ่มทุนมากขึ้นเนี่ย JASMY เราก็จะไม่พอก็จะมีการซื้อเหรียญเพิ่มบางส่วนด้วยนะครับ ตรงนี้แอดใช้ทุนเปิด 383 นะครับ ซึ่งขาดทุนอยู่ลบ 13%ทีนี้ปิดมาที่เราคำนวณเมื่อสักครู่ก็จะได้ 333 ใช่ไหมครับ ก็มันประมาณนี้นะครับ 92%ซึ่งแอดก็จะใช้เท่าที่มีเดิมเลยนะครับ ก็คือ 333 นะฮะในการลุยต่อนะครับ ใช้เหรียญมีการซื้อเพิ่มเล็กน้อยนะครับ แล้วเลือกเป็น fast นะฮะ fast เราก็ลอง preview ดูนะครับ จะเห็นว่าไม่ใช่ระยะ 0.3 แล้วนะฮะ จะเป็น 0.57 แล้วก็ไม้นี่ 178 นะครับ ยิ่งไม้เยอะโซนในการวิ่งเราก็จะเยอะขึ้น โอเค แอดกดยกเลิกไปนะฮะ เดี๋ยวขอกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ตรงนี้ 333 นะฮะ แล้วก็กดเป็น fast นะครับ เราไปลองดูกราฟมุมขวาบนตรงนี้นะฮะ ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยกราฟตอนต้นคลิปนะฮะ จะเห็นว่าหลุดโซน แต่พอเราวางโซนใหม่เนี่ยเป็น auto วางแบบ auto นะครับ ครอบคลุมขายข้างบนนะฮะ ถ้าราคาขึ้นต่อก็ได้ลุ้นเหรียญขายและโตเลยนะครับ แล้วก็ไม้รับด้านล่างก็มีเยอะมากๆนะครับ รองรับไปถึงลงเผื่ออนาคตมันลงไปมากกว่านี้นะ ตรงนี้ถ้าเราไม่โอเคอยากจะให้มันแคบกว่านี้หรือใช้น้อยกว่านี้ให้ไม้มันใหญ่ขึ้นก็ไปตั้งแบบ custom ได้แต่ของแอดก็จะถือคติว่าตั้งแบบ auto set นะครับ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับ แอดก็กด fast นะฮะ preview bot นะครับ ก็จะมีสรุป 178 ไม้นะครับ 0.57 ตัวนี้แอดจะรันที่ Kucoin นะครับ Buy the Dip Grid JASMY นะครับ ระยะ step 0.57 นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บรายละเอียดครบถ้วนแอดก็ confirm นะฮะ ระบบก็จะขออนุญาตซื้อเหรียญบางส่วนเมื่อสักครู่นั้นอีกนิดนึงนะครับ ใช้ดอลลาร์ซื้อเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อมาตั้งไม้ขายด้านบนให้ครบนะครับ โดยมีเหรียญบางส่วนที่เราโฮขึ้นมานะฮะเป็นต้นทุนเดิมนะครับที่เราจะขายให้แพงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเข้าใจตรงนี้ช่วงตลาดลงนะครับ เราก็ขยับ TD นะฮะตามสภาพปรับตัวตามตลาดไปเรื่อยๆนะครับ ลงขายทุนขาดทุนก็จริง แต่ว่าเราจะได้เหรียญเพิ่มขึ้น เพื่อเอามา cover หลังจากนี้เวลาราคากลับขึ้นไปนะครับนะฮะขอซื้อเพิ่มก็กดไปอีกครั้งนะฮะจนกว่ามันจะตั้งได้นะฮะ เพราะว่าราคามันแกว่งตลอดเพราะฉะนั้นบางทีเรากด confirm ซื้อไปมันไม่พอนะครับ ราคาแกว่งพอดีก็อาจจะอีกเล็กน้อยก็กดไปนะฮะตรงนี้เราก็รอ นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ ตรงนี้ไม่ได้ค้าง ระบบตัวบอท Bitsgap เนี่ยจะส่งคำสั่งนะฮะผ่าน API key นะครับไปที่กระดานเทรดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีdelay อยู่โอเค อันนี้คือ success แล้วนะครับ เรากด done ตอนแรกจะติดลบเยอะนะครับบางคนตกใจ เอ้ย ฉันลบ 97%ได้ไง จริง ๆ มันกำลังตั้งเห็นไหมฮะ value ด้านหน้ากำลังเพิ่มเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึง 333 ดอลลาร์ที่เราเลือกไว้ นะครับ สามารถกดที่ชาร์ตเพื่อดูการตั้งเส้นได้นะครับ เส้นเทาคือวางไว้แล้วนะฮะ แต่ยังไม่สร้างออเดอร์คำสั่ง ถ้าดูที่กระดานเทรดตรงเราก็จะเห็นเส้นขึ้นนะฮะเหมือนกัน นะตรงนี้ก็รอ นะครับ มันก็จะปึ๊บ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 เหมือนกำลังโหลดนะครับ ย้ำอีกครั้งว่า บอท Bitsgap นะครับเป็นบอทที่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์แนะนำของแอดได้ใต้คลิปเนี่ย นะฮะจะได้ลองแบบโปรฟรี 7 วันนะครับ เพื่อตัดสินใจว่าจะใช้งานต่อไหมจะรันดีไหมนะครับ ก็ดูคลิปย้อนหลังของแอดได้นะครับ สนับสนุนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอแอดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอทนะครับ แล้วก็กระดานเทรดหากเพื่อนๆยังไม่มีนะครับ Binance FTX Kucoin OKX นะครับที่ Bitsgap เนี่ยรองรับ การรันบอทเนี่ยทั้งหมด 15 กระดานใหญ่ๆ ระดับโลกนะครับ ซึ่งในของไทยเนี่ยยังไม่มีนะฮะ Bitkub Zipmex Bitazza อะไรเนี่ยยังรันไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวบอทไม่ได้เพิ่ม API ตรงนั้นนะครับ เขาจะเลือกกระดานที่มีvolume สภาพคล่องสูงนะครับ มีความปลอดภัยและได้รับการยอมรับนะครับ ก็จะเป็นกระดานหลักๆ ของโลกที่คนทั่วโลกมาใช้งานกัน นะครับ ตรงนี้ก็ลองดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนะฮะทุกคลิปเลยจะมีนะครับแอดจะเขียนไว้หมดละมีกลุ่ม Line Open Chat นะครับ หรือว่า Line ส่วนตัวแอดก็สอบถามมาได้ นะครับ ตอนนี้ การสร้างเส้นก็ใกล้ครบแล้วฮะ เหลืออยู่ 2 1 โอเคครับ อันนี้ก็คือบอท start เรียบร้อยนะครับ JASMY เกิดการซื้อไปแล้วด้วยนะฮะ1ไม้นะครับ เราก็ปิด มาดูนะฮะรายละเอียด นะครับ ทุน value เห็นไหมฮะ 332 นะครับ เป็นแบบ real time ถ้าเพื่อนๆอยากดูตั้งต้นก็ มาดูที่ view นะฮะ ปรับเป็น USDT ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เลื่อนลงมา ในส่วนของ initial fund เนี่ยจะบอกไว้ว่าเราเริ่มรันบอทใช้ทุนเท่าไหร่ นะครับ และเริ่มแบ่งเป็นเหรียญและเงินสดเท่าไหร่ นะฮะในการเริ่มบอทตัวนี้ นะครับบอท JASMY แอดขาดทุนอยู่ 13%นะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ของแอดต้องเป็น 382 นะครับ แต่แอดก็ใช้เหรียญเท่าที่เหลือที่โฮมานะครับ กับทุนบางส่วนปิดปรับตั้งโซนใหม่นะครับ รอตลาดเทรนขึ้นรอบนี้แหละฮะ ก็จะมากู้เอาคืนนะครับ จนกว่าทุนจะกลับไป 383 แล้วไป 400 500 ต่อไปนะครับ แอดก็จะเกาะไปกับเหรียญนั้นเลยนะที่แอดเลือกนะครับ run ตัวไหนก็ยึดกับตัวนั้น ซึ่ง JASMY เนี่ยถือว่าลงมาหนักนะครับลบ 40% เนี่ยนะฮะ แล้วกู้กลับมาได้จากลบ 40 เหลือลบ 13 นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เราก็แค่ต้องการการเปิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพื่อ กลับมาเท่าทุนให้ได้และเป็นกำไรนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว F ที่ลงไม่หนักนะฮะ ก่อนหน้าคือ ลงไม่หลุดล่าง หลุดล่างไม่มากนะครับ ลงไปลบ 10 ลบ 20 ตามลงไปกลับขึ้นมาก็มีเวลาทำเก็บของแล้วก็โฮขึ้นมาก็สุดท้ายหลุดแรงบนก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็กำไร 17% ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะ แต่หลังจากนี้ นะฮะ จะเห็นว่าแอดทบ F ไปแล้วนะฮะ จากทุนเมื่อก่อนเนี่ย650 กว่านะครับ เป็น 750 แล้วพอเรามาดูชาร์ตเนี่ย นะฮะ แอดมองว่าต้องมีการขึ้นไปทดสอบบนแน่นอน นะครับ ย้อนถอยดูกราฟเนี่ยฮะ ตัว F ลิดกระดานเข้ามาทำแท่งเข็มไปปักอยู่แถวๆ20 นะฮะ 20 นิดๆนะครับ แล้วก็แอดปิดเปิดใหม่โดยการวางแบบ auto นะฮะ ไม่ได้เซตเอง ระบบก็เอาเหรียญที่โฮมานะครับ ตั้งไล่ขายขึ้นไปแสดงว่าถ้าราคาขึ้นมาแบบในภาพตอนนี้เนี่ย นะฮะ กำไรก็เกิดแล้วเห็นไหมฮะว่า change ของแอดเนี่ยบวกไป 2.3% แล้วทั้งที่บอท Profit แอดเนี่ย ทำได้แค่ 0.12 เท่านั้นนะครับ run มา 4 ชั่วโมงแล้วนะครับ 180 ไม้เทรดไป 130 ครั้งนะครับ value ก็เพิ่มขึ้นจากเท่าไหร่เดี๋ยวแอดพาไปดูในวิว นะฮะ เลือกเป็น USDT ก่อนนะครับ จะเห็นว่าแอดเริ่มบอทตัว F เนี่ย 733 ดอลลาร์นะครับ แต่ปัจจุบันเป็น 751 แล้วเพราะอะไร เพราะเหรียญที่แอดโฮมาไงฮะ เอาไปตั้งขายข้างบนพอราคามันขึ้นไปเลยเราคือได้ขาย take กำไรเลยนะครับ ลงมามีการเก็บของกลับด้วยนะครับ เพื่อขายของเก่าเก็บของใหม่นะฮะ ใช้คำนี้นะครับ ไปดูที่ balance เนี่ย ตอนนี้ F ก็ จากเมื่อกลางวันเนี่ย 0.3 กว่าๆนะครับ กลายเป็น 0.45 นะครับ มีการขึ้นมากกว่าลงและซื้อกลับ นะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยไปฮะ พอเราเซตเสร็จเราก็แค่รอเวลานะครับ ถ้าเข้าใจบอท grid เนี่ย เราปรับตัวตามตลาดนะฮะ เราไม่ต้องดูเทรนว่ามันจะขึ้นจะลงนะครับ เลือกบอทให้เหมาะนะครับ ตั้งค่าให้ดีนะครับ ตามที่ เราอยากจะได้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนสไตล์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อยากจะได้โซนเยอะนะครับ เทรดทีเทรดกว้าง โซนรองรับกว้าง เทรดน้อยแต่คำใหญ่ นะครับ ก็มีโอกาสอยู่ในโซนนะครับ แทบจะไม่หลุดเลยก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เพื่อนๆชอบนะครับ ใช้บอทเก่า S bot นะครับ Classic Bot ทำกำไรเป็น USDT ดอลลาร์เงินสดนิ่งๆนะฮะ Cash Flow เข้ามาเก็บเรื่อยๆนะครับใช้ TU ยกโซนขึ้นนะครับ TD ยกลงนะฮะ TD แบบเก่าก็จะมีการใช้ทุนสำรองในการซื้อถัวเฉลี่ยนะครับเอามาตั้งไล่ตามนะครับแต่ TD บอทใหม่ก็ไม่มีการใช้ทุนสำรองนะครับใช้ทุนเหรียญเดิมที่ตั้งขายอยู่แล้วนะครับในการขยับตามลงไปนะครับเพื่อให้เทรดได้แต่ว่าเหรียญที่ ขยับตามลงไปขายเนี่ยก็จะขาดทุนนะครับแต่ก็สามารถให้เราเทรดได้เพราะฉะนั้นเลือกแบบที่เราชอบและโอเคกับมันนะครับสำหรับแอดก็สบายใจกับบอทตัวใหม่นะครับ BTD Buy The Dip เนี่ยเพราะว่าเปิดทุนใส่ทุนทีเดียวเนี่ยก็คือรอนะครับหลุดไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับขยับตามไปทุนลดลงแต่ว่าได้เหรียญเพิ่มขึ้นแล้วเราค่อยมาแก้ทีหลังได้คือการมารอหลุดโซนบนนะครับปิดเปิดใหม่นะครับใช้ของที่ดองไว้ที่โฮไว้เนี่ยมาตั้งขายให้แพงขึ้นได้เรื่อยๆนะครับทำซ้ำทำรอบทำเหมือนเดิมนะฮะก็กลับมาเท่าทุนกำไรได้นะครับตรงนี้ก็ใครโอเคก็ รันนะฮะเลือกที่ชอบนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ